สำหรับ Mazda 2 นั้นถือเป็นหนึ่งรุ่นรถยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย ซึ่งมีการทำตลาดครั้งแรกเมื่อปี 2014 และถูกปรับโฉมล่าสุดในปี 2019 โดยตั้งแต่ต้นปี 2021 เป็นต้นมา ก็มีข่าวจากหลายสื่อที่คาดว่า Mazda 2 น่าจะถึงเวลาที่ต้องอัปเกรดครั้งใหญ่แล้ว ล่าสุดมีรายงานว่า Mazda เตรียมจะเปิดตัว All New Mazda 2 ซึ่งจะเป็นเจเนอเรชันที่ 5 ภายในปีนี้ และการมาในครั้งนี้จะมีรุ่นพิเศษที่มาพร้อมกับขุมพลังแบบ Hybrid ด้วย ตามข่าวระบุว่า Mazda ประเทศญี่ปุ่นกำลังวางแผนที่จะเริ่มผลิต All New Mazda 2 ในโรงงานประเทศไทยในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2565 แต่ตัวรถนั้นจะถูกเปิดตัวที่ญี่ปุ่นก่อนในช่วงเดือนกันยายน 64 นี้ สำหรับข้อมูลเชิงลึกนั้นทาง Mazda ยังไม่ได้เผยออกมามากนัก แต่หาก All New Mazda 2 นั้นมาพร้อมกับขุมพลัง Hybrid จริง ก็จะได้เปรียบทางด้านอัตราภาษีที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มรถยนต์ Eco Car และอัตราพิเศษด้านภาษีสำหรับกลุ่มรถยนต์ XEV โดยขุมพลังเครื่องยนต์นั้นคาดว่าจะยังคงเป็นขุมพลังเดิม คือเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล ขนาด 1.3 และ 1.5 ลิตร แต่จะมีการพัฒนาและปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อช่วยให้อัตราการตอบสนองและช่วยในการประหยัดน้ำมันดียิ่งขึ้น และอีกหนึ่งทางเลือกที่คาดว่าจะมีเพิ่มเข้ามา คือเครื่องยนต์ใหม่ Skyactiv X และเทคโนโลยี Mild Hybrid เครื่องยนต์เบนซินบวกมอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมแบตเตอรี่ขนาดเล็ก โดยคาดว่าจะมีอัตราการประหยัดน้ำมันมากกว่า 40 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนเรื่องของการดีไซน์ทั้งภายนอกรวมไปถึงภายในนั้นยังไม่มีการพูดถึง แต่เมื่อเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ แน่นอนว่าทุกส่วนจะถูกปรับให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน ไฟหน้าและไฟท้ายนั้นอาจจะใช้ดีไซน์จากรุ่นพี่อย่าง Mazda 3 ก็เป็นได้ ส่วนภายในนั้นอาจจะถูกปรับให้มีความกว้างมากขึ้นอีกเล็กน้อย หลังจากที่ความเห็นของลูกค้าส่วนใหญ่มองว่า Mazda 2 โฉมปัจจุบันนั้นมีพื้นที่ค่อนข้างแคบ โดยสรุปแล้วคงไม่ต้องถามว่า All New Mazda 2 จะเข้าทำตลาดในไทยหรือไม่ เพราะว่าตัวเลขความนิยมนั้นการันตีให้เห็นอยู่แล้ว ส่วนขุมพลังเครื่องยนต์แบบ Hybrid นั้น ทาง Mazda เองก็มีเทคโนโลยีที่ใช้ใน Mazda MX-30 ที่เป็นเครื่องยนต์ Hybrid อยู่แล้ว จึงทำให้ All New Mazda 2 มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะได้เครื่องยนต์แบบ Hybrid ด้วยเช่นกัน หรืออาจจะเป็นการยืมเทคโนโลยีจากพันธมิตรอย่าง Toyota ก็เป็นได้ ที่เหลือก็เพียงรอการเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการจาก Mazda เท่านั้น เพื่อนๆล่ะครับ มีใครเป็นแฟน Mazda หรือกำลังรอ All New Mazda 2 อยู่หรือเปล่า หากรอบนี้มาพร้อมกับขุมพลังแบบ Hybrid จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ